สวัสดีครับ เจออีกครั้งนะครับในแฟนเพจนะครับ อดุงเซ๊ะ channal one นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าช้างป่าเหงานะครับ ตัวยานี้อีกเรียกว่า หนานเช่าเหยนะครับ ก็ในในในสองเรียกว่ากันได้นะครับ ชื่อหลายๆชื่อบางคนก็เรียกว่า หนานเช่าเหย หรือว่าหนาหนานเช่าเหย บางบ้านเราก็เรียกว่าป่าช้างเหงา สมุนไพรตัวนี้มีทางยาสรรพคุณลดน้ำลดน้ำตาลในเลือด ลดเบาหวาน ลดความดัน มีตัวยาฤทธิ์แรงนะครับ การใช้ตัวยานี้ต้องระมัดระวัง ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเป็นยาอันตรายเหมือนกัน ถ้าบางคนจะกินต้องปรึกษากับแพทย์แผนไทยหรือว่าเภสัชกรนะครับ ก่อนจะได้กินนะครับ อย่าไปต้มกินเองนะครับ อันตราย และก็เป็นตัวยากระตุ้นในร่างกายระบบระบบร่างกายของเราด้วยนะครับ นี่ป่าช้างเหงานะครับ ตัวยาสมุนไพรที่เรียกว่าป่าช้างเหงา หรือหนานชาวเหยอ่าเรียกกันได้นะครับ ส่วนที่จะมาปลูกนะครับ เอาก้านนะครับ เอาก้านมาตัดมาก็ปะชำในดินก็งอกได้นะครับอ่าตัวยาตัวยานี้ถ้าใครสนใจก็มาทักไลน์นะครับผมจะส่งไปนะครับอ่าอ้าวแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ Hari ni kita boleh dengar pula selagi bahasa Melayu orang panggil pengubat aa, Bismillah. Pengubat ni ni hak dia mau letak mari dah, nama mana mari dah, hak dia mau makan jaya mari. Ya dalam ni ya untuk ubat orang penyakit kencing manis, darah tinggi, lepas tu peracun lemak dalam tubuh, aa, kurang darah kecil, aa, kurang manis dalam tubuh. Cara makan dia ni kena beringat sebab ubat ni ni dia ada rip untuk kita nak beri aa, kejuk di hati orang panggil uh, ubat dia tak beri bocai dah. Ubat ni dia tak boleh nak tak boleh nak makan dengan suka-suka sebab ubat ni dia bahaya kot ubat ni. Ha, cara tanam dia ambil mari cutting tu pocok dah tu pun hidup dah. Ha, siapa dia peminat nak kena nak pungga ni boleh tak dalam live mari kita nak atas lagi dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lain-lain pula dah.